นี่จะเป็นเคล็ดลับแต่ละร้านนะเพื่อน ไม่ถึงมาถามว่าท้องกี่เดือน
9 เดือนแล้ว
9 เดือนน่าจะให้ของกินไหม
<laughs>
ไม่มีอะไรไหม ดูเหมือนคนท้องตลอดเวลา เดี๋ยวไปดูนมก๊อกก่อน มาสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
นมครกต้องรับคิวไหมอ่ะ
ไม่อย่างคิวเดียว
ยังคิวเดียว โอ้โหนี่เตากี่ปีแล้วอะมา
50
โอ้โหเท่าหนูเลย <laughs> เตาอายุประมาณเรานะคะ โอ้ไม่ทัน
นี่โฟกัสแม่นั้น
โอ้นี่เตาอายุมากแล้วนะ
ลงไปแล้วในไฟหนึ่งฝา
มาขายยังไงอะจ๊ะ
พวกครู10 บาท
6 คู่10 บาท
โอ้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวฉันขอ15 บาทไป
อันนี้เขาไปจิ้มน้ำตาลเหรอจ๊ะ
คนกินว่านก็ต้อง
หรือว่าหวานอยู่แล้ว
ไม่ว่านนะคะ
อ๋อไม่หวาน
ถ้าคนจะกินว่านก็ต้องกินน้ำตาลเนาะ
อ๋อคือว่าถ้าใครชอบหวานมากนะ
แถมน้ำตาลนี่แถมน้ำตาลนี่
เอาอ๋อมีน้ำตาลแถมด้วยนะคะ
ขนมครกแบบทางภาคใต้นะ
มีชูรสไหมอ่ะ น้ำตาลอันไม่พอ
นี่แหละเขาหาว่าชูรสเขาหาว่าชูรสจริงนั่นแหละเมื่อก่อนนะ
ใช่ไหม
ใส่ถ้วยใส่
ด้วย
ใบอะไรอ่ะครับอันนั้นที่ว่านั้น
กว่า
อันนั้นใบอะไรเนาะ
ใบหูกวาง
ใบหูกวางนั้น
อ๋อใบหูควา
อ๋อ <laughs> อยู่ข้างหลังนี่
ง คิดดูว่าประหยัดถาดเถิดไม่ซื้อนี่ เด็ดใบหูกวาง
จะมาพร้อมกับ50 ปีนะ
มาทำไมต้องใส่หินไว้อ่ะ
ทะลุแล้ว
อ๋อมันทะลุ
อ๋อมันรั่วแล้วนะเพื่อนๆแล้วทำไมไม่ซื้อวงใหม่
ยังมีบอกวงเลย
อ๋อมีอีก6 วง
มีบอกคนไอ้ที่เหลือ
อ๋อ
อืม
เยอะอยู่
<laughs>
เศรษฐกิจพอเพียงคือมันทะลุเป็น2 รูมาบอกอีก26 รูมันยังใช้ได้ก็เก็บไว้ใช้ก่อน
อ่า
ไอ้ยะ
ไม่ต้องไป ประหยัดไปในตัว
ประหยัดอย่างแรงคิดดูนี่ก็ไม้ก็ตัดแถวนี้นะ ไม้ฟืนไม้ฟืน
ไม้ก็
แรกก็
เศรษฐกิจพอเพียง
พอเพียงยังไม่ครบทียังไม่ครบที
โอ้ มาขายมา ขายทุกวันเลย
บางวันก็หยุดมัน
บางวันก็หยุด
หมอนัดก็หยุด
อ๋อหมอนัด ก็ต้องไปหาหมอบ้าง
ค่ะ คนนี้ไปเดี๋ยว
มีปูหีบมีการแจ้งว่าปูหีบอาจารย์มาฝั่งหน้านะกำลังทำสวยมุมนี้มีไฟด้วย
กันเดียวเลย ลงไปทำ
อืม
เดี๋ยวเราลอง
ซื้อเลยแต่ติดท็อปบ้าง
ถึงน้องเจด้าเอา20 บาทนะมานะ โอ
เอาแบบกรอ้บๆไหมอ่ะ
เอากรอบ หนูชอบกระทงอย่างแรง ขอนุ้ยดูกระทงนิดหน้า
ใช่ได้กระทงกับเนี้ยกับเขานี่แหละ
ดูกระทงดิ นี่นะเลือกได้นะชอบลายไหน นี่ใบหูกวางตรงนี้นะมาเก็บมา50 ปีแล้วมีหน้าต้นนี้ใบไม่เหลือ <laughs> เป็นกระทงหมดแล้วนะคะนี่กระทงน่ารักจ้ะ ก็จะใส่ในนี้นะเพื่อนๆน่ารักไหม นี่
วันนี้น้อยไม่มาอยู่แล้วตับเต็ม แต่ว่าเราจะเขาทำงาน
นี่ กระทง
ได้แล้วเดียวเองนะช่วยนะ
กระทงใบหูกวาง
แป๊บเดียวนะได้ตั้ง 600นึง
โอ้เนี่ย ผ่านแล้วผ่านแล้ว
เราไม่ได้สักบาทเดียวเอาแต่ตังค์เลยอ่ะ
เอาธงหนึ่งงั้น20 บาท แล้วอีกกระทงหนึ่งงั้นเอา10 บาทเป็น30
10 บาท
20เดี๋ยวไปให้ไข่ ราคาไป
มึงแยกไว้กันไหนแต่อยู่แล้วหน้าของมือมด แม่ค้าดูไม่รู้ไปเขาเยอะขนาดไหน
อ๋อนี่ไง
วันนี้ไม่มาโรงเรียนดีก็อยู่นะ หนังควายนั่นเดี๋ยว
มันไม่ต้องทาน้ำมันแล้วเหรอจ๊ะ
ไม่กรีดค่ะ
โอ้ไม่เคยทา เห็นบางที่ที่เขาทำสมัยใหม่นะเขาต้องทาน้ำมันตลอดเลย
เอาน้ำตาลไหม ไม่ ถอน5 บาท
นี่นะคะขนมครก
เอาไข่
ไม่ยังเลยเห็นแล้วค่ะ9 โมงก็พอแล้ว กลับบ้านโม่แป้งต่อ
ไม่ตีห้าตีหกโมงไปโน่มาไปโน่ไปเดียวตามไป
ไม่เห็นมาเมื่อกี้นะค่ะนี่แป้งเราโม่เองเหรอมะ
เรารถนั่นแหละเลยลูกน้องกัน
โอ้ดั้งเดิมเนาะ
10 บาทนะ20 บาท ใช่จ้า กรอบ นะ
กรอบนอกไหม้ใน มาโปรโมทกันนี้
ของย่าม
เอาแคบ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 
กา แต่ถ้าเราหมด
นี่ลูกค้ามายืนรอแล้วปูอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
มาที่เราเจอเมื่อเช้าคนแรกเลย
ใช่ไหม
ใช่ เจอแกตั้งแต่เช้า
อืมครับ
เสียงดีอะแกอะเช้าเช้า
โคโบราณ
ตรงนั้นจะเอาตรงนั้น
แล้วกูไม่ให้ประกันพืช
ไปก็ไปนะ
เออ
อาเจ๊ก็จิประเมินกีหลานเลยไม่ให้พืช มึงจำมันอยู่นะ
มายากนะเยได้ตามขนาดเราต้องการนั้น
อืม
อย่า
หายากใช่ไหมมันก็ ยากไม่เข้ามือเนาะ
มันไม่กล้ามือมัน
ขนาดตักพอดีกันนะ
<laughs> ว่า
ทานก่อน
วัน
มัน
โรนนี่โอ้
มือสวัสดีเพียเลย
แล้วก็ดีตาก่อน
ดีแต่ไม่ต่ออะไรแล้วนี่
เอาไปไหนเอาตังค์ไปโรงเรียนหน่อยสิ
ต่ออะไรเนี่ย
ก่อนหรอกก่อน
เด็กตังค์เด็ก
เดี๋ยวตอบเลขให้เดี๋ยวบวกเลขถูกเดี๋ยวป้าให้ตังค์กินขนมไปโรงเรียนมาเร็ว
น่ะอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
เอ้า นี่
ไปแล้ว มาสวัสดีก่อนนะลูก
เดี๋ยวแป๊บนึงรอขนมครกคนสวยก่อน
มาสวัสดีอาจารย์ก่อน
เอามาเร็วมาบวกเลขให้ป้าฟังเดี๋ยวบวกถูกเดี๋ยวป้าให้เบี้ยไปโรงเรียนเร็วมาเร็ว ตายแล้วบวกเลขไม่ถูกแล้วงานเข้าเลย
เร็วเร็วเลย
ได้เลย
สวัสดีครับเดินเอาตังค์ไปกินขนมหน่อย ตังค์ไป
บวกเลขก็ไม่บวกให้ป้าฟัง ไม่ได้เรื่องเลยตัวเล็กนี่
พอใช่หมวกเล็กซึ่งยืนอะไรไงสักทีนู้
ยืนหมุนอยู่ โรงเรียนอะไรนี่ เอามากินคู่หนึ่งก่อนพี่
น้องกินนุ่มมาไหนงั้นลูก
เอาเลยนี่นะ นี่กรอบจริงด้วย
กินมาแล้ว กินอะไรลูก
นี่กรอบจริงนะข้างนอก
ไปนู่นไปได้ละค่ะ
แตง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 
เดี๋ยวแรกเจ็ดอ่าฮ่าฮ่าฮ่าตัวจีอ่ะทำแล้วตัวจีตัวจีอ่ะ
นี่นะจะชิมขนมครกฝีมือมะนะ หอมกะทิกับแป้ง
สดๆไง เลย
กรอบ กรอบจริงๆด้วยเพื่อนๆได้กินได้ยินเสียงปะ หอมแล้วก็กรอบ
อืม
หอมแป้งสด
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
โอ้คนช่วยไม่มีแล้วมาแรกคนด้วยไปนอน มีแต่คนแก่
อืม
แต่ว่ามาเลยคนแก่ได้
อาจารย์นี่ขนมครกมานี่มาแลดิ นี่นะคะ นี่ขนมครก ค่ะ ทีมงานใหญ่โต ทีมงานใหญ่โตมีสองคนกุ้งหอยปูปลามีทุกอย่างค่ะ
อย่างค่ะมีทุกอย่าง
แม่ค้าสวยด้วยค่ะ
เต็มก็นี่ เอาแต่น้องเอาแต่ลูกน้องเอาแต่ลูก
โอ้ มีตัวเดียวเอามาขาย
โอ้
อ้าว
เหรอ
แต่มีตัวเดียวแล้วมันติดมาตัวเดียวถ้ามันติดหลายตัวเก่าหลายตัว
มองไปนะ เฮ้ย ดูมองไปนะ200แต่มันนี่
แต่ไปได้แล้วเอาไป200เลยเอาไม้หรอไม้
ไป ไปกูไปต้มไม้ลาว
ฉลามยังอยู่เลย
แต่ไม่ได้กลับไปไงหรอกนะแต่กูไม่รู้
มีปลากระเบนด้วย
มีตัวนี้กันนั่นลังดิ
ปลาจ้องมองปลาจ้องมองไม่ใช่กระเบน
เอาเหรอไม่เหมือนกันเหรอ
ไม่เหมือนกัน
จ้องมองไปจ้องอะไรอ่ะ
จ้องกระมองจ้าจ้องกระมองจ้านี่ปูนูราตายาว
ตัวนี้ตัวยศเมื่อ
อ๋อ
เนื้อมันอยู่ไหนอ่ะ
กี้ เจ็ดแม่มันหนีบกู
เนื้อมันอยู่ในนี้แหละเต็มเนื้อเต็มตรงตัวเท่านี้ก็เนื้อเต็ม
นี่ 50 บาทพอ
เนื้อ50 บาททั้งเพนี้
นี่ของเราก็10นะ
ไอ้นี่ปีตัวเดียว
ไอ้นั่นแหละยอดม่วง
อ๋อไม่ใช่ลิ้นหมาเหรอ
ฮะ เรียกให้สวยได้
เขาเรียก
อ๋อเรียก
อย่าเรียกว่าลิ้นหมาเลยเขาเรียกว่ายอดม่วง
มีเรียกให้สวยก็คือปลาลิ้นหมานะเพื่อนๆแต่ว่ายอดม่วง
ปลาลิ้นหมานะเพื่อน เนี่ยปลาตาเหลือกแม่ผัวเขาเรียก
อะไรนะ
ปลานางยักษ์
อันนี้ฉลาม
ปลานางยักษ์อันนี้ฉลาม
ฉลามใบ
ตัวป่าเลือกแม่ผัว
มันไม่พูด
ฉลามใบ
ฮะ
ฉลามใบมันไม่เละมันไม่พูด
ฉลามใบ
แล้วตัวปกติมันพูดได้เหรอ
มันพูดได้อันนี้มันไม่ใบ
พูดว่า
มันยังไม่ตายเลย
หลามหลาม
หลับหลับ
แต่ละคนอ้าย แต่ปลาลิ้นหมามีกี่ตัว 2-3 ตัว 2ตัว
เมื่อวานแม่มาสนุกกันจัง
อ
อ๋อเมื่อืวานพี่แหม่มอ้วนเหรอ
ม
จ้า
อ้วน
พี่แหม่ม
มา
ไม่อ้วน
สุริ
กับพี่
หรอก
พี่แหม่มสุริ
ไม่อ้วนสุรี
ไม่
เอ้ย
ฟ้า
อ้วนใน
มัน
ไม่อ้วน
ตัวทัศ
ลดน้ำหนักแล้ว
โอ
ลดน้ำหนักเลย
ลดไหมอ่ะ
้
ถึงนี้ผีได้หลาแล้วคนนี้
กลางนั้นตัวเท่าไหร่อ่ะ
ตั้งนี้
น้อง
อานนท์
ผีแบบคนนี้ผีได้หลาละ
800
พี่หมู
150 ได้ไหมไม่รู้
กลมจ้ะ
150ได้ไหมไม่รู้ได้เลย
เกือบแล้ว
มองเวลา
ตัวมันนิดเดียว
จ้า
ไปทำไรอยู่
ไปทำไรไปต้มแล้ว
ต้มตรงนี้นะ เอาปลาลิ้นหมา
เก่งนะรู้จักกิน
ทำไม
เอาปลาลิ้นหมาได้
จัง
ทำอะไร
จะไปทอด
ไปเก่ง
เนี่ย ของมันทำไมนี่
เก่งจะโทษด้วย
อ๋อเหมือนกันเหรอ
มัน
โทษ
เอาทำไมหน้าตาไม่เหมือนกันอ่ะ
อร่อย
หน้าตาเหมือนคนนั่นแหละคนหน้าตาไม่เหมือนกันคนนึงอ้วนคนนึงผอม
<laughs> แล้วใครทำให้ชาติน่ะ
ถามให้เดี๋ยว
มาทำไมอ่ะอันนี้ปู
ค่ะ ปู50 บาทพอ
เอาไปทำอะไรกินนะ
ต้ม
เนื้อเป็นเลย
อ๋อนี่เนื้อมัน <laughs>
มัน
นี่เหมาไปได้นี่
เนื้ออยู่ตรงไหน
200เหมาไปเลย
อ๋อ
นี่เดี๋ยวให้ก็ต้มให้
อ๋อเนื้อเป็นนี้อาจารย์นี่
เราลงทุนเหลา
ว่าอย่างนั้น แกะ
อืม
อันนี้กั้ง
เอาแล้วจะไปงัดก้างมันก้างมันออกหมดแล้วเหรอ
อันนี้อีกแบบหนึ่งกั้งเหล็ก
แล้วมันงีบ
อันนี้กั้ง
ก้างเหล็ก
เล็กไอ้
อันนี้กั้ง
ขูดอย่าง
ก้าม
อะไรอ่ะ
นี้
กั้งเหล็กขูด
กันดิ
ไอ้ก้ามปูเนียน
เรียนอยู่อย่างนี้นะ
เกี่ยว
อ๋อบัดนาน
เอาปลา
เอากั้งอ่ะ
เอากั้งนี้ด้วย
อาจารย์นะกั้งใหญ่เอามันดีดไหม
ดีเอามันไม่ดีดแล้วเลยมันไม่มีกล้าม
อ๋อ
ก้ามมันหักไปเลย
โอ้ยหมูเนี่ย
มันไม่มีกล้าม
ช่วยมาซื้อกั้งอ่ะ
150 บาทนะเอาไม่ต้องนั้น
อันนี้เอาไปต้มบ่
ต้ม
นี่กั้ง เป็นดูแล้ว
เอ็นดูไรมันเรากินอร่อย
โอ้
เอา
เอาใส่ถุง
ใส่ถุงเลยเอาปลา
อย่าไปทำมันก่อนนะเอาปลาน่ะ
ได้ ปลานี้เอา50 บาทนะ50 บาท
เป็น200
200
อันนี้ห้ามทำ
ห้ามทำอันนี้ห้ามทำ
อันนี้ทำ
อันนี้ทำอันนี้ห้าม นั่นปูนั่น200กั้งนี่เขาเรียกกั้งเหล็กขูด
อ๋อไอ้รุ่นนี้บ้านเราก็มีได้
ด้วยเป็น กั้งเหล็ก
ไอ้ปลาหมึกนั่นปลาหมึกอะไรนั่น
หมึกขางคก
เฮ้
กระดอง
เอาเลยมันหมึกกระดอง
หมึกสังคก เอาไปทำอะไรกินอ่ะ
ต้ม
ผัดมีหอยด้วยอ่ะ
มีหอย หอยแน่
หอยสัง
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 ใช้ได้วะ รู้จักดีวะ
รู้จักแน่
อ๋อ
เราคนใต้เหมือนกันเรา
คนภูเก็ตเขาไม่รู้จักเลย
บ้านอยู่บ้านมีเลกันนะ
มันมีเลกันนะเรารู้จักปลาทั้งหมดเลย
แต่ว่าบ้านเบียร์พอดีรัดดีเละ
ขอบคุณนะคะ เม็ดเบียร์โบดีวะ
อันนี้ใส่ถุงไอ้หนุ่ย
ใช่
ยกจังไปตรงไหนเลย
ไอ้ทุ่งไอ้นุ้ย
ไอ้ปลาหมึกนั้นสองตัวเท่าไหร่
30 บาทพอ
มา
เอามา
ใส่ถุงไอ้หนุ่ย
ใส่ทุ่งไอ้นุ้ย
เดี๋ยวหนุ่ยก็ยาย
ตัวดีนุ้ย
นี่หนุ่ยนี่ตัวหนึ่งกันในป่ามึงเอาไปกันนี่ นี่
ไปเลยเขาให้กิน
เดี๋ยวหนุ่ยจะไปรับปูเป็ดแล้ว
เรา
มีแจกด้วย
ยิบให้ก็แจกแถมเรายิบให้เห็นไหม
นั่น นี่นะมีแจกมีแถมด้วยอ่ะ
มี
อ๋อต้องถ่ายรูปก่อนแหละเกมมาอยู่ด้วยกันก่อนแหละ อ่ะ
เอาถ่ายรูปก่อน
ไม่ได้ถ่ายรูปสิ
ไม่ได้ถ่ายรูปดี
เออ ได้ได้ได้
ตั้งก็ถ่ายแล้ว
เกมา
นี่ก่อนนะ
หันหน้ามัน
หันหน้ามันหันหน้ามัน
ต้องเป็นแบบนี้นะแบบโอ้อาจารย์มีปลาหมึก
มีปลาหมึกดองหมึกคางคก
อาจจะ
อืม
จ้าอ่ะ จ้า
มีหมึกคางคก
ชื่อมันน่ากลัวแท้ คางคก
หมึกดองจ้า
มันสดมากมันเปลี่ยนสี
ปลาฉลามเหรอ
เนี่ยเปลี่ยนสีดิ๊ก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 
ซอ
ไอ้ไก่
ดิ๊ก
ใช่กะ
โมยามเถอะพูเลยไหม
ปลาฉลามน้องมาทางนี้
ฮะ โมยามเถอะพูเลยไหมเรียกแว่
นี่ ซอสฉังปลาฉลามดูสิ
ปลาสาบมันตัวใหญ่กว่านี้
อ๋อปลากระทง
โอ้อันนี้
ปลาทงปลาทง
ไอ้นี้ถ่ายแล้วยัง
ปลาอะไรอ่ะ
จงมอง
จองมองจองมอง
ไอ้นี้ถ่ายแล้วยัง
จองมองไม่เหมือนกระเบนเหรอ
โอ้
นี่
คนอ้วนทำไมหน้าสวย
หลังจาก
นะ ทุกคนผอมไม่เข้าใจหรอกนะ
คนเลย
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะคนอ้วนก็กินถึงคนผอมก็จะคิด คนก็กินไม่ได้คนอ้วนกินเลย ใครว่าเราอ้วนเรากินมันด้วย
เราสวยไม่เป็นไร
เราสวยในที่ของเรา
ถึงว่าเราอ้วนก็เราสวย
ดูเราหุ่นเท่ากันหมดเลย อาจารย์ถ่ายจากข้างนอกมา
ไม่มีใครยอมใครกันนี่
ไอ้หนูนั่งนี้ ใช่กว้างลุกลุกลุก
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอา
หนูจะทำท่านั่ง
ทำท่าขายเลยเอา
นี่มานั่งด้วยจะถ่าย
พอดีแล้วพอดีแล้ว
เราลูกตัวเท่ากันหมดเลยย่านนี้
เออเรานิดนึง เราเล็กไปนิดนึง
มาซื้ออะไร
มา ซื้อปู
อ๋อซื้อปูเดี๋ยวหนูแถมก้างไปให้
กะยา
ซื้อปูซื้อปูซื้อครบโล
ขี่ช่อ
โอ้มีลูกค้าเลือกไว้ด้วยน่ะ
นั่นหรอกคน
อ๋อรอมา เอาไปขายหรือเอาไปกินเอาไป
อยู่นี่ เราไปกินอยู่ที่นี่แต่ว่าซื้อปูที่นี่
พักพวกมาพักพวก อ๋อมี เพื่อนมามีเพื่อนมา
มีเพื่อนมามีพี่น้องมาจัดปาร์ตี้
จัดปาร์ตี้ มานานแล้วจัดปาร์ตี้ นี่ตัวเท่าไหร่เนี่ย
ใส่เลือดสามีหาครับ
100
ฉลาม
ก็ตัดอยู่แกมีมังมัด
สายพันธุ์อะไรอะ
สายพันธุ์ใบ
ต่อเหมาตัวนี้
จริงดิ
เหมาเลยเออเอามา
มันใบจริงดิ
แต่ว่าเนี่ยก็เรียกปลาฉลามใบ
เอาน้องหลามไปปล่อย สงสารมัน ลงไปหน่อย รู้ว่าเขาเอามาทำอาหารนั่นแหละ แต่มันก็ขอชีวิตก็ต้องให้มัน
ทำไมอ่ะ
หรือเรือ
เรือหรือซ่อมเรือ
ตรงนี้ นี่คือกั้ง กับปลาฉลามลูกมันนะ สงสารมันก็เลยซื้อมาปล่อย น้องหลามกับน้องกั้งนะ ดูแลตัวเองดีๆนะอย่าให้ใครเขาจับ นะ ป้าก็ไถ่ชีวิตมา ก็ มีหน้าที่ดูตัวเองให้ดีๆนะ อย่าให้ใครเขาจับมาอีกนะ โอเคไหม ว่ายน้ำไปดีๆ ไปบ๊ายบายน้องหลาม
ไปน้องหลาม
ไปแล้วบ๊ายบาย
เปียกแล้ว
เอาไปนั่งตรงเสาเลย ตรงเสานู่น
ไปไม่ได้เลย
มาตรงนั้นมันจะว่ายกลับขึ้นมาไหม
ไม่ไหวแล้ว เอาไปน้องไป ไปน้องไปน้องไป ไม่ไหวด้วยเห็นไหม
ไปไปไป
ไปน้องไป
อย่าเคยมาตรงนี้อีกอ่ะ
ไปไปไปน้องไปไหวไปเลยไป
มันไปไหมมะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปไปโน่โน่โน่ฉลามไปแล้วโน่
ไปไปไป กลับไปหาแม่
ไปลูกกลับไปหาแม่ไป
มีไรหลังกลับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
กั้งอ่ะ
ไอ้กลางไม่ไป
มันขึ้นมามันเมาน้ำแล้ว
ไปแล้วกลับไปกลับไปแล้ว
<laughs>